Oh Mary, have a Mary, oh Mary, oh Mary, Mary. Sunny day, little boys, cute girls sing for joy, dressing up in unsullied candy clothes. Special dance with Lucky, Forky, Creamy Mickey. La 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 la. Milky Way up in the sky comes just for them. When moonlight goes down, don't be afraid. Just remember that I'm waiting for you.
สวัสดีครับ ชื่อเอกนะครับ ชื่อจริงชื่ออาทิตย์เข็มทองนะครับผม รหัส 53 นะครับ รุ่น 18 นะครับผม จบปีการศึกษา 2556 นะครับผม ก็ถ้าย้อนไปสมัยเมื่อตอนเรียนนะครับผม ทางมหาลัยของเราเนี่ยนะครับ จะมีการแทรกเกี่ยวกับคุณธรรม 6 ประการนะครับผม ไว้ในหลักสูตรการเรียนเกือบๆทุกวิชาเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งคุณธรรม 6 ประการเนี่ยก็ประกอบไปด้วย ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน ประหยัด เมตตา กตัญญูนะครับผม ซึ่ง 6 อย่างนี้นะครับ มันสามารถนำไปปรับปรุงและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นการทำงานได้นะครับผม ซึ่งถ้าย้อนลงไปอีกนิดนึงนะครับเนี่ย ตลอดเวลาที่ได้เรียนที่มหาลัยของเราเนี่ยนะครับ ทางมหาลัยเอง ทางคณะวิชาเองนะครับ จะมีการจัดกิจกรรมมากมายต่างๆนะครับ ให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับผม เสริมสร้างความสามัคคีกันในหมู่คณะนะครับผม แล้วก็เสริมสร้างการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับผม คราวนี้นะครับผมทางคณะของเราเนี่ยประกอบไปด้วย 3 สาขาวิชาใหญ่ๆนะครับผมก็ประกอบไปด้วย 1 สาขา HM นะครับก็คือการจัดการโรงพยาบาลนะครับ 2 EH นะครับผมอนามัยสิ่งแวดล้อม แล้วก็ 3 นะครับผมสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนั่นเองนะครับผม แต่วันนี้นะครับพี่จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับผมซึ่งสาขานี้เนี่ยในช่วงปี 1 ปี 2เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับวิชาพื้นฐานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับคณิตศาสตร์ stat พวกนี้นะครับเป็นหลักนะครับผมส่วนปี 3 ปี 4เนี่ยจะเข้าเกี่ยวกับวิชาสาขาหรือวิชาคณะนะครับผมก็ได้แก่วิชากฎหมายความปลอดภัยนะครับผมตรวจวัดสุขศาสตร์นะครับผมกายศาสตร์นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับอัคคีภัยนะครับผมเป็นต้นนะครับผมซึ่งในช่วงปี 4 เทอม2เนี่ยนะครับผมเราจะมีการเข้าไปฝึกงานในสถานประกอบการต่างๆนะครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะถูกส่งไปในสถานประกอบการที่มีการผลิตที่แตกต่างกันไปนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นของพี่เองเนี่ยก็ถูกส่งไปที่บริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถยนต์นะครับผมซึ่งถือได้ว่าการฝึกงานที่เนี่ยพี่ได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจวัด การอบรมพนักงานการ การฝึกงานเนี่ยครับผมเป็นการ เพิ่มทักษะอะไรหลาย ๆ อย่าง นอกจากการเรียนมันจะได้ความรู้จากตรงนี้นะครับผม พอพี่ จบนะครับผมจบจากมหาลัยไปแล้วนะครับ การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติเองที่เราได้เรียนรู้ที่เราได้ไปฝึกงานมาเนี่ย มันสำคัญมากนะครับผม มันจำเป็นก็อยากจะฝากมหาวิทยาลัยของเรานะครับ คณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับ สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของน้องๆนะครับผมแล้วน้องๆก็จะไม่ผิดหวังเลยนะครับ ที่ได้เลือกเรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็คณะสาขานี้นะครับ
ค่ะพี่ชื่อตาลนะคะรหัส53นะคะก็จบไปเมื่อปีการศึกษา 2556 นะคะถ้าจะพูดถึงในส่วนของมหาลัยนะคะก็จะสอนเกี่ยวกับคุณธรรม6ประการนะคะก็จะมีในส่วนของ ประหยัดซื่อสัตย์ขยันอดทนนะคะกตัญญูแล้วก็เมตตานะคะก็ในส่วนของคุณธรรม6ประการนี้นะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยให้นำมาปรับใช้ในส่วนของการเรียนชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ในส่วนของ การทำงานของชีวิตจริงนะคะ เบื้องต้นนะคะในส่วนของคุณธรรม6ประการนะคะถ้า น้องๆสามารถนำไปปรับใช้นะคะมันจะส่งเสริมให้ในส่วนของการเรียนชีวิตประจำวันนะคะหรือการทำงานของเราราบรื่นนะคะ พอพูดถึงในส่วนของมหาลัยกิจกรรมของเรานะคะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมรับน้องนะคะกิจกรรมจับสายรหัสต่างๆนะคะในส่วนของกิจกรรมสายรหัสนะคะก็มีไว้ขึ้นเพื่อนะคะให้น้องๆมีความสัมพันธ์กับรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะเอาไว้ปรึกษาในส่วนของปัญหาเรื่องการเรียนนะคะในส่วนของการทำงานต่างๆนะคะเพื่อมีสังคมในการเรียนนะคะจะได้ไม่น่าเบื่อในการเรียนจนเกินไปนะคะและในส่วนของมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็คณะที่พี่ศึกษาอยู่เนาะก็จะเป็นในส่วนของคณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะคะสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะเรียนทั้งหมด4ปีนะคะปี1กับปี2จะเป็นในส่วนของวิชาพื้นฐานนะคะคณิตศาสตร์พื้นฐานวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ เบื้องต้นส่วนในส่วนของปี3และปี4จะเป็นในส่วนของวิชาของคณะนะคะก็จะเป็นในส่วนของ การดับเพลิงเบื้องต้นนะคะวิศวกรรมพื้นฐานนะคะในส่วนของตรวจวัดต่างๆในโรงงานแล้วก็ในส่วนของปี4จะมีในส่วนของฝึกงานนะคะก็ ในส่วนของการฝึกงานนะคะทางมหาวิทยาลัยนะคะก็จะมีการจัดส่งนักศึกษาฝึกงานไปฝึกในสถานประกอบการต่างๆนะคะก็ในการฝึกงานนะคะเราก็จะได้ในส่วนของประสบการณ์สังคมการทำงานนะคะในส่วนของการปรับตัวนะคะที่มหาวิทยาลัยไม่มีนะคะเราก็จะได้ไปเรียนรู้ในที่จริงนะคะก็อยากจะฝากน้องๆนะคะที่กำลังหาช่องทางนะคะหรือว่ากำลังตัดสินใจไม่ได้ที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะก็อยากให้คณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อม สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะให้น้องๆไปตัดสินใจนะคะหวังว่านะคะเราจะได้เป็นในส่วนของรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะแล้วเจอกันค่ะ
Lovely night in November. La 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 la, la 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 la.
La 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 la.